ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรแล้วก็ เอฟ ซี อ่าช่องหนุ่มอุบลคนตะการสุขูสุคนนะครับผมบ่ว่าจะอยู่เมืองไทยแล้วก็เมืองนอกนะครับผม ช่วงนี้ก็ตลาดยังบ่เปิดนะครับผมบ่มีกำหนดก็เลย มาเยี่ยมยามถามข่าวต่างมาเปิดราคาให้เพิ่นนำนะครับผมเพื่อเพิ่นได้ออกได้ขายไปนะครับพอได้มีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายในครอบครัวนะครับผมก็ ผมหวังว่าสิเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมให้เพิ่นเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งเพื่อให้เพิ่นได้แบบ ได้ยังดำเนินชีวิตได้ได้ซื้อได้ขายอย่างน้อยก็ได้ออกไปถึงสิบ่มากก็ ยังดีนะครับผมเพราะว่าตลาดมันปิดนะครับผมมันบ่มีช่องทางเลย คันบ่แม่นช่องทางขายทาง YouTube ทางเฟซทาง ไลน์ จั่งซี้นะครับเพื่อผู้ใดพี่น้องสนใจนะครับผมให้ก็มาเบิ่งตัวจริงนะครับผม แนะนำนะครับผมที่มาถ่ายนี่คืออยากให้มาชมตัวจริงนะครับผมให้เห็นกับตานะครับผมมักก็จั่งซื้อนะครับผมบ่แม่นอ่าซื้อทาง เบิ่งแล้วมัดจำพอมาเห็นตัวจริงหรือว่าไปส่งแล้วมันจะผิดหวังนะครับผมบ่อยากให้เสียความรู้สึกในการซื้อการขายนะครับผมเอามื้อนี้สิเป็นคอกผู้ใดเดี๋ยวพาพี่พาน้องมาชมกันนะครับผมอ่าไอ้แนนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เป็นจั่งใดน้อครับตลาดปิดจักเดือนแล้วครับไอ้แนนช่วงนี้
ว่ามันสิสองเดือนแล้วติฮะ
สองสองสี่สามเดือนแล้วเนาะไอ้แนนเนาะ
โดนแล้วเด้เนาะ
ก็คือแบบบ่ได้ไปค้าขายเลยนะครับผม
แม่นครับ
มันอาชีพหลักเนาะตลาดบ่เปิดก็จักสิไปขายไส นะครับผมก็เลยเอาผมก็ มาถ่ายให้เพิ่นนะครับผมเพื่อให้เพิ่นได้ได้ออกไปนะครับผมได้ได้หมุนได้เวียนไปนะครับผมนะไอ้แนนมีจักโตครับมื้อนี้สิเปิดอยู่ตรงนี้เนี่ย
มีสองโคมครับ
มีแม่ลูกเนาะ
แม่ลูกซุ้มอยู่ของมีแม่ลูก
แม่ลูกถือว่าราคาเบาๆนะครับผมสิเปิดให้พี่ให้น้องเอาเอาโคมใดก่อนไอ้แนนจูงมาเลยครับ
ต้องมีก่อนครับ
เอาโคมนี่
ราคาเท่ากัน
อ่ามักมักแม่ใดก็เลือกเลือกเอาเลยเนาะ
แม่น
อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งโคมแรกนะครับผม
ก็เลยเฮ็ดหยังมันอยู่
เดี๋ยวสิ คันทาอ่า มาเบิ่งมาซื้อแล้วก็สิมีบริการเปลี่ยนสายสะพายให้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเข้าให้
แม่นแม่นสิเปลี่ยนมื้อนี้ล่ะ
งามๆเลยนะครับผมหาแม่แรกนี่เป็นควายลูกที่เท่าไหร่ครับไอ้แน่น
ตัวนี้น่าจะลูกหนึ่งลูกสองละมั้งบ่เกินนี้ดอก
ลูกสองสิไปเนาะ
อืม
บ่เกินลูกสามนะครับผมประมาณลูกสอง
ประมาณลูกสองลูกหนึ่ง
ทับเราไอ้แน่นเนี่ยตัวนี้
บ่แน่ใจ
เป็นควายฝูงหน่อยแน่เนาะ
แม่น
เป็นควายฝูงนะครับพี่น้อง น่าจะลูกบ่เกินสองตัวนะครับผมนี่แล้วก็มีตัวติดคือลูกผู้ นี่ครับแม่นี่ส่วนสูงกับประมาณร้อยเอาต่ำๆก็คือร้อยสามสิบนะครับพี่น้องส่วนสูงของเพิ่นนะครับผมควายฝูงครับอยู่ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบตัวมันก็เลยแบบว่า บ่บ่หันอ้วนน้อยแน่เนาะเลยเป็นผอมๆในจักน้อยนะพี่น้องเบิ่งครับนี่เบิ่งลำตัวเบิ่งกระดูกโครงสร้างก็ถือว่า
ตัวอ้างดีอยู่
กลางๆนะครับผมอ่างดีอยู่กับมอนน้อยนะครับกระดูกมอนมันขาตะเกียบนะครับพี่น้องลูกนี่เป็นลูกตัวผู้ด้วยเบิ่งนะครับหิวแห้งนะครับเพราะเตาลงรถเมื่อกี้นะครับผมมันเป็นควายฝูงเนี่ยลูกเป็นลูกตัวผู้เนาะอายุประมาณ สามเดือนนี่ละสามสี่เดือนบ่เกินนี่นะครับผมพี่น้อง
ไม่ กลุ่มปศุสัตว์เขาแจ้งตัวดีเหรอ
ควายนี่เป็นกรมปศุสัตว์นะครับผม
มาทักกลุ่มเลย
เอามาแต่กรมปศุสัตว์เขาเลี้ยงหลายๆตัวมันบ่อยแน่
แมนเขาประมูล
เลี้ยงเลี้ยงประมูลแบบปล่อยฝูงนะครับผม ไอ้เนี่ยเราก็เลยได้ไปซื้อออกมานะครับผมเพื่อมีพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผมก็มาแบ่งไปเลี้ยงนะครับผมสำหรับเกษตรกรผู้ทุนบ่หลายทุนน้อยๆเอามาเบิ่งนี่ครับเบิ่งกระดูกแข้งขาเบิ่งเล็บนี่ก็เล็บก็ถือว่าเล็บงามดีนะครับพี่น้อง
ไม่กินน้ำ น้ำมีบ่ล่ะ
นี่เล็บบ่แม่น บ่แม่นเล็บแบบเป็นกันคือจังปากเขาเปื่อยบ่แม่นนะครับผมนี่เบิ่งหางก็ยาวนะครับผมสูงก็ร้อยสามสิบนะครับสามสิบน้อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณเอาได้พี่น้องบ่ได้วัดนะครับเพราะว่ามันราคาสูงมากมายต้นนี้สิเปิดเท่าใดแน่นแม่ลูกคู่นี่
จ้า หามันหาครับ
เปิดไว้ที่ห้าหมื่นห้าได้พี่น้อง เบิ่งครับเป็นควายไทยแท้นะครับพี่น้อง อัตลักษณ์ก็มีน้อยแน่นเนาะ
มีมี
นะครับเบิ่งตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องนะครับผม
แก้มจำหนู
มีเบิดนะครับครบนะครับอัตลักษณ์ของเพิ่นนะครับผมเบิ่งครับ ก็ราคาเบาๆพี่น้อง แม่ลูกนี่สำหรับทุนบ่หลายจริงๆเลยห้าหมื่นห้านี่คือราคาห้องเลยพี่น้องต่อรองได้อีกแต่ว่าทับบ่ทับนี่บ่แน่ใจเนาะเพราะว่ามันมีพอคุ้มฝูงอยู่แม่นบ่
แม่นแม่น แม่น
มีพอคุ้มฝูงนะครับเป็นควายปล่อยฝูงสี่สิบห้าสิบตัวนะครับผมก็ไปประมูลซื้อออกมานะครับผมเบิ่งครับเอาเบิ่งกันคร่าวๆนะพี่น้องตำนี้สำคัญบ่มีน้อยแน่เนาะ
บ่มีมีแต่ว่ามันจอย
มีแต่จอยเอาไปใส่หญ้าพอดีใส่หญ้าใส่อาหารจักน้อยขุนอ้วนๆขึ้นมากะพอเลี้ยงนะพี่น้องบ่ถือว่าขี้ร้ายหน้าก็มอน บ่ขี้ร้ายปานใดนะครับวงเขาอิหยังก็งามดีแต่ใส่ได้ล่ะพี่น้องก็สมราคาซ้ำเงินเขานั่นล่ะครับ
ลูกก็งามเลยตัวนี้ตัวนี้ลูกงาม ตัวนี้ลูกงาม
เบิ่งครับ ขนาดแบบมัน บ่บ่สมบูรณ์เลยล่ะ
เห็นหูว่าล่ะเข้ามาในนี่
อะไรครับ
มันเข้ามาในนี่เห็นบ่
เห็นอยู่ครับก็โอเคเห็นอยู่แน่ได้อยู่เบิ่งลูกก็โอเคได้พี่น้อง
ลูกมันงามตัวนี้ตัวนี้ลูก
ให้ลูกดีอยู่เลยแล้วก็แข้งขาของเขาบ่ขี้ร้ายเด้พี่น้องมันบ่ขาน้อยขาตะเกียบ บ่แม่นควายดูกน้อยเอาง่ายๆ คือเป็นควายดูกใหญ่อยู่สามารถเอาไปพัฒนาต่อต่อได้นะครับใส่พอดีๆนะครับผมแล้วก็ต้นทุนมันบ่หลายเหมาะกับเกษตรกรระดับ เพื่อนๆเฮาเลยน้อยแน่เนาะชาวบ้านทั่วไปเลี้ยงได้ครับเงินห้าหมื่นห้านะพี่น้อง
ไปดีกว่า
ได้สองได้สองตัว
ดีก็ซื้อค่อยหน่อย ดีก็ซื้อค่อยหน่อยไปเลี้ยง
<laughs> นี่ เผลอๆทองแล้วนี่คันไปซื้อควายยานมนี่เลี้ยงอีกสามปีจังสิได้ทับพี่น้อง
แม่น แม่นแม่น
อันนี้คือมีลูกติดพร้อมนะผมเอาคิดเบิ่งเอาพี่น้องเพื่อประกอบการตัดสินใจหน่อยแน่เนาะ
ครับ
เอาครับผมไปเบิ่งแม่ต่อไปรู้สึกว่าแม่นี่ก็สิ งามอยู่แม่นี่งามอยู่เด้แม่นี่
แม่นี่ดี
ผมเบิ่งวงเขา
แต่ว่าลูกทางบ่งามปัดตัวนั้น
เอา
เอาทั้งคู่ก็ได้
ไปเป็นคู่กันเลยเนาะเป็นคู่กับแสนเอ็ด
เออห้องแสนเอ็ด
เป็นคู่กับแสนเอ็ดนะพี่น้องนี่อันนี้ก็สูสีกันนะครับผมลูก
ก็ดีคนละอย่าง
แต่แต่ว่าแม่นี่
ตัวนั้นกว้างดี ตัวนั้นกว้างตัวนี้อยากสูงอยู่
อยากสูงๆเนาะยืดๆเนาะ
สูงน้อยๆราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันได้พี่น้อง หาหมื่นหายแน่นแล้วก็เปิดราคาเบาๆเกษตรกรจับต้องได้แต่ว่าแม่นี่ส่งหน้าเขา สีสีงามกว่าแม่นั่นจักน้อยนึงเนาะ แต่ว่าลูกนี่แม่นั่นลูกดีกว่านะพี่น้อง
ตัวนั้นลูกดีกว่าตัวนั้นลำชิงดีกว่ากัน
ลำคิงดีนะครับแต่
แต่แล้วแต่ผู้มัก
แล้วแต่คนมักเนาะหรือสิเอาไปทั้งคู่ก็ได้
แม่น
เงินแสนได้สี่โต
แม่น
<laughs> นี่ ท้องกะ บ่ฮู้เนาะ
โอ้โห
มีมีพอคุ้มฝูงนะครับพี่น้องลูกก็ได้ประมาณสี่เดือนนะครับผมนี่แต่ว่าแม่นี่หน้าตาสีดีอยู่แล้วก็กระดูกแข้งขาก็บ่น้อยเด้พี่น้อง
แม่น อืม
กระดูกแข้งขาก็ถือว่าเออ
ใส่ได้อยู่
ใส่ได้บ่บ่แม่นว่าขาน้อยขาตะเกียบเด้พี่น้องเบิ่งครับขานี่ชันดีเล็บม่นแม่นี่เล็บม่นงามดี
ได้อยู่เขากับพี่
เบิ่งครับ โอ้หน้าสวยเด้แม่นี่วงเขาสวยอัตลักษณ์ก็ครบตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องมีครบนะครับผมขาดความสมบูรณ์คือกันราคาเดียวกันมักมักมัก มักแม่ลูกคู่ใดก็เอาหรือว่าสิเอาไป
ไปหมด
ไปนำกันเบิดซีนี่ก็ได้พี่น้อง
น้ำมือดี
อ่า
มันเลยแล้ว
ลดให้พิเศษเลยแม่นบ่แน่นคันไปนำกันเบิดชุดนี่ เดี๋ยวลดให้พิเศษเลยนะครับพี่น้องแล้วก็มีรถรับส่งน้อยแน่นเนาะ
มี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 
มีรถส่งให้นะครับผมเบิ่งโอ้ลูกแต่ว่าเป็นลูกคู่ทั้งสองนะครับ เป็นลูกคู่ทั้งสองตัว
มันอยากกินน้ำมันเอาไปปลูกข้างโน้นก็ได้
นี่นะครับเบิ่งครับหิวแห้งเพราะตะลงจากรถเบิ่งน้ำให้ไก่ก็กินนะพี่น้อง
หิวแห้งโอ้ยมันไม่ได้กินหยังเนาะยุ่นเนาะ
โอ้ย โอ้อยู่หันนะบ่
เออขังไว้อยู่ในคอกบริเวณอันที่เขา
มองที่อยู่นะ
อืม
แบบบ่ได้ปล่อยบ่ได้ไปไสเลย
แม่น
โอ้เนาะแต่ว่าก็โครงสร้างดีอยู่เด้โครงสร้างก็ถือว่า โอเคนะครับผมแล้วก็ลำโตดีคันอ้วนมากก็เป็นตัวดีอยู่
ตัวหลายบาทอยู่
แม่นก็เจ็ด
เขาก็ขายตามเนี่ยพา
คัน คันอ้วนๆนำตลาดนัดก็เจ็ดหมื่นกว่าพุ่นแล้วแม่นบ่
เจ็ดแปดหมื่นพู้นแหล้วเนาะพอ
โอ้อ้วนๆจังซี่แม่นบ่แต่นี่เฮาก็ตามสภาพล่ะมันมันมันผอมมันจ่อย
แมน
ก็ห้าหมื่นห้าเอาพี่น้องนี่
ขายราคา
เอา นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งเอาพี่น้อง คันว่าให้หาราคาถูกๆเกษตรกรกันนี่แหละครับไปได้ผู้ไปต่อก็ไปได้อีกนะครับผมผู้เอาไปเลี้ยงก็พอเลี้ยงนะครับเพราะว่ามันราคาบ่แพงนะครับผมเป็นลูกเบิ่งหางเขาก็ยาวเด้พี่น้องเบิ่งครับ
เออเดี๋ยวยังกินน้ำ
ผู้หางยาวนี่ผู้หางยาวบ่หางเขินบ่หางน้อยเด้ผู้หางก็ยาวดีก็เลยคอดี
เฮ้ยนี่ สูงสูสีกันเลย
อืม แต่แม่นี่สิยืดๆก่อนจักหน่อยอยู่
เออตัวนี้สูงโยกว่าหน่อยหนึ่ง
ประมาณสาม สามสิบ สามสิบสาม สามสิบสี่ได้นะครับร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่ประมาณได้พี่น้องอันนี้คือผมบ่ได้วัดก็อย่าซีเรียสเรื่องส่วนสูงแต่ว่าแม่นี่บ่หลุดร้อยสามสิบแน่นอนครับแม่นี่ เอาผมแบบว่าเว้าคร่าวๆนะครับพี่น้องก็บ่ได้วัดดอกมันราคาก็บ่ได้สูงมากนะครับให้มาเบิ่งกับตาโลดมันอยู่นำตลาดนัดก็สิเผลอๆแพงกว่านี้ซ้ำ ขั้นตอนตลาดนัดขั้นตลาดนัดเปิดก็สิ
เออเออเอามาเด้อ
ประมาณหกหมื่นกว่าพุ่นละพี่น้องคู่คู่จังซี่นะครับผม
นี่มันก็ สูสีกันควายนั่นน่ะมันก็บ่ลื่นกันหลาย
นี่ แต่แม่นี่ซี่โยโย่กลัวอีหลีนี่เบิ่งครับอ่าแต่ว่าแม่นั่นให้ลูกดี
เออนั่นน่ะ เออ
ลูกตัวหนึ่งลูกงาม มันก็ขึ้นอยู่กับความความสมบูรณ์ของแม่นะครับผมแล้วก็น้ำนม
แม่น
นี่ครับผมนี่ชุดนี้นี่รับไปเลยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท ราคาห้อง
อืม
ต่อรองได้อีกหน่อยแน่นเนาะ นี่ครับตำหนิสำคัญก็รับประกันทุกอย่างนะครับผมหางดอกขาถกขาถอนหมดลูกออกหน่อยแน่น
แม่น
รับประกันไปเรื่อยให้มันให้ผู้ซื้อได้มั่นใจเลยว่าได้ไปนี่เอาคันมีตำหนิก็เอามาคืนกันคืนเงิน
แม่นแม่นครับ
คืนเงินทุกบาทเลยเนาะ
ครับ
เอาบาทนี้ฝากเบอร์โทรแน่แน่น
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าแปด
สามห้าแปด
สี่เก้าหกเจ็ด
สี่เก้าหกเจ็ด
ครับ
ที่ตั้งกะ
บ้านทุ่ม
บ้านทุ่มนะครับผม
อำเภอเมืองขอนแก่น
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นอยู่ใกล้ๆกับตลาด
ตาแม่
บ้านเราหน้างามบ้านทุ่มเก่านี่แหละพี่น้องใกล้ๆนี่ครับคันผู้ใดมักผู้ใดสนใจก็มาเลือกเบิ้งพี่น้องเอา
ครับครับ อืม
ผมก็เป็นสื่อกลางพ่อให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็น จุดเชื่อมระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเพราะว่าตลาดปิดเพิ่นก็บ่มีรายได้เลยช่วงนี้น้อยแน่เนาะ
แม่น
พอได้ออกไปแน่นะครับผมอ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง
ครับครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ